เอาละครับ กราบสวัสดีเราผู้ชมที่โคตรจะคาวิแลนซัมกันด้วยนะครับ อยู่ผม Fubukimaru คนดีคนเดิมไม่เหิดอีกเช่นเคย แล้วก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Left four Dead สอง ครับ ก็ห่างหายกันไปนานครับสำหรับคอนเทนต์เกม Left four Dead สอง แล้ววันนี้ผมก็มากับ พี่ๆน้องๆอีกสามคนนะครับ อ่าออโต้พี่นัทแล้วก็โดดๆเหยงๆอีนู่น น้องผมเองปอนพีเคสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ยี่
สวัสดีครับ
ยี่ ยี่
โอเค วันนี้เราอยู่กันในโหมดที่มีชื่อว่า Healing Gnome เนี่ยนะฮะ ก็เป็นโหมดที่เราจะใช้น้องโนม หรือว่าผมลง mod เป็นน้องหมอบจังนะครับ ก็เป็นน้องตัวละครน่ารักน่ารักจากบัวไข่นะครับ เป็นลง mod แทนน้องโนม ก็ใช้น้องโนมเป็นการ heal แทน First Aid นะครับ ด่านนี้เราจะไม่มี First Aid นะครับ ไม่ใช่ด่านดิ โหมด พูดผิด
โหมด
โหมดนี้เราจะไม่มี First Aid drop นะครับ เราจะใช้น้องโนม heal ส่ง heal ส่งเหมือนลิงชิงบอลกันนะครับ โอเค ready guys
Uh, no.
Yes sir.
คนที่พร้อมก็ยืนอยู่นี่คนเดียวไปเลย โอเค ไป
ไปไปไป
Not that boat, Francis.
หนึ่ง
ไม่ใช่เรือนี้ฟรานซิส
พี่พี่ พี่ถือ พี่ถือไปนะพี่เดี๋ยวผมถือถังแก๊สเอง
Not on your life.
จัดไป
ถือบ๊อบบี้
เฮ้ยน้องหัวสั่น
Just I messed up.
อะไรวะเนี่ย
Set fire to the rain.
Oh, shit. I just part of me hurt.
มาจิมายังงงกับสิ่งนี้อยู่เลยเหี้ยอุ้ยเหี้ย
เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อุ้ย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 
อย่าหาทำอย่าหาทำ
ไอ้เหี้ยจะยิงคอมวันแม่งไปโดนเฉยเลย
อย่าหาทำ อย่าผวนก็พอ
คอมวันระเบิดต่อหน้าต่อตา
อย่าหาทำและอย่าผวนด้วย
อ๋อ อย่าทา
Damn it.
เฮ้ย แม็กนัมแม็กนัมขอ
หมดอารมณ์สัตว์
มีแค่กระบอกสองกระบอก
I feel like you guys.
ระวังระวัง Charger
โผล่มาจากพุ่มหญ้า
Charger!
โอ้ไอ้สัตว์ทำไมกูด้วยล่ะ
กุยโดดไปแล้ว
ทำไมต้องกูด้วย
อืมอืมอืม
หลังมา
พี่นัทเอาไปพี่ พี่นัทอยู่ไหน
โอเค
หาพี่นัทไม่เจอ
I feel terrible. Watch out!
เดี๋ยวนี้เห็น
โอ้โห
เวอร์เวอร์
ใครวะ
ทั้งวงเลย
ดูใส่บอย
ไอ้เหี้ย
ทั้งวงเลยเหี้ย
เต็มหัวเลย
แม่งลงแม่งลงมาไอ้เหี้ยเห็นอยู่เห็นแล้วกูเห็นอยู่พอดี
อืมอืม อืม อืมปังปัง อืม
ไม่เจอข้างหลัง
ป้องหลัง
หลังหลังหลัง
คุยเอาเหี้ยอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยกระสุน
Look over here.
อ่ะ
Hold up.
อุ้ย
ได้สเปด เก็บดีล้อที่อะไร
ใช่ปะ
There's a bug.
หึ
Smoker Smoky Smoker ไบ สวยงาม
สมองขับรถ
โอ้โหทำไมกู
What the fuck
เอ้า
สูบบุหรี่ขับรถ
<laughs> อะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมต้องกูอีกแล้ว
กูเห็นลูกกระสุนกูเห็นลูกกระสุนปืนตะกี้เดินเข้าไปนัดนี่คือกูปวดหัวเห็นอะไรแบบ
Boomer นะ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ใช่ไหม
สวย
เยี่ยม
เหมือนกูเป็นตัวแทงอะ
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยอืม
จะดุ้งไอ้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเดิน
เอาดาบกูไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
This'll do some damage.
โอเคกูเอา
โรนิน
ไม่นะดาบเวอร์จิล
เอาไม้เท้าไม้เท้าวีก็ได้
โรนิน
<laughs> เท่เหมือนกัน
อืม
อืม
อ้าวน้องม็อบไปไหนละ
อืมอืม
อยู่กับฉัน
อืมอืม โอเค
ให้พี่อ่านไป
อ่ะพี่อะพี่พี่จะเอาเปล่า
อย่าน้องน้องม็อบไปไป
เอา แป๊บหนึ่งกูฟันหัวมันอยู่มาโยนมา
อ่ะ อ่ะอยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลัง
อู้อือ
เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด
อือหือ
ข้าพเจ้าข้าพเจ้าเห็นอะไรบางอย่างข้างบน มาแล้วก็จะหล่นลงมาภายในสามสองเอ้า
โยนมา
เอาไป
เรียบร้อย
ใครเปิดประตู
พร้อมนะ
พร้อมพร้อม
บลูทูธด้วยเฮียรู้จักป่ะไปละ
ไปลูก
เรียบร้อยบุก
โฮลีโฮลี
ระวัง ระวังซีด้าระวังซีด้ากันกันไฟ
มึงไปนู่นไป
โคตรปวดเลย
มานี่
โอ้มาจากทางนี้ชิบหายแล้ว
นี่นี่ ไม่มีหรอกปืนมีแต่น้องม็อบอะมาดิไอ้สัสอืออุ้ยอะไรวะ โอ้ยอือ อือ เออ เออน้องม็อบตบมันตบมันอืม
ไฟบอม เฮียต้องรอคอมมอนออกไปก่อน
ขอโนมหน่อย
ว้าย อันนี้มือหนึ่ง อ๋ออยู่นู้นใช่ไหม
โอ้ย
ไปละ ได้เวลากูบ้าง
กูตายโอเคสวยสวยสวย
อ้าว
ตายแล้วตายแล้ว
เรียบร้อยไอสัตว์เอ้ยอดฉาดฉายเลยเฮีย
โอ้โหโหโหจะลัดช็อตจะลัดช็อตผมมันเร็วไปพันปีพี่
ผมว่า
อ่ากูเปลี่ยนปืนแม่ง
Car held that thing. I'm getting too old for this horse shit.
ได้
จ็อกกี้จ็อกกี้ทั้งหมด อืม
bitch
มีทั้ง Charger มีทั้ง Boomer เลยเฮีย
โอ้โหเลย baby
เว้ยเออเรียบร้อยกูกูเองไอ้เหี้ย
โอ้โหเลย baby <laughs> ตรงเป้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่แน่พลังแห่งน้ำม็อบ หัวสั่นตกแดกเลยเหี้ย Molotov over here อืมอืมอืมนี่นี่ อืมนี่แน่นี่แน่
เอ้ยไอ้สัตว์ข้างหน้า
พี่นัทพี่นัทโลพี่นัทโล
นัด จึ๊บ
จ็อกเก้จ็อกเก้
Hunter Hunter
เมื่อกี้ เมื่อกี้มีคนชนเตียงตกล่องด้วย
เลือก
อืมไอ้เหี้ย
Shut up
โอ้ย Spitter Spitter
ทุกนัดที่มึงยิง
ชิบหายแล้ว ทิ้งไว้แล้วไปซะ
เข้าก่อนไรเหี้ย
โอ้
เข้ามารวมกันในห้อง
โอ้
อะไรกันวะนะ
Fucking get in here man.
เจ็บ
มา
เจ็บ เจ็บ
โอ้ยเฮียลำบากยังวะ <laughs> โอ้ย Tank Slayer ชิบหายศูนย์
เล่นบีด เล่นบีดเอายังง่ายกว่าเยอะ
ศูนย์อ๋อกูไม่ได้ศูนย์คนเดียวออโต้ก็ศูนย์
ทำเหมือนกูทำเหมือนกูยิง
นี่ ไง
กูไม่ได้ยิงเลย
เก้า เก้าสิบเก้าไปดิ เอาไป
เยี่ยม
นมไปกับใครในตอนนี้อ๋อออโต้โอเคใครเลือดโลก็ถือไป
ดึงดึงอยู่กับใคร
โอเคกูถือก็ได้สัตว์
ไปพี่ไปเราถือคนละอย่างเลย นี่ไง รู้จัก
อย่าคิด
เอาเลย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ถือด้วยถือด้วย
อุ้ย
ถือด้วยถือด้วย
จ็อกกี้จ็อกกี้
นี่ ก็เก็บ
ถือด้วยถือด้วย
จ็อกกี้คืออะไรน่ารักจังเลย พ่อมึงอะ
อุ้ย
อุ้ยโอ้ พี่ ขอโทษ
อืม เอ็ม สิบหก
ให้กูเดินหน่อยเถอะเออ
ขอแล้วกัน เอ็ม หกอยากได้
เอาล่ะเอา เอ เค มาแลกกู
Go
เอ เค ตกอยู่ในห้อง
อ๋อ
go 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 stick เอาเลยพี่
อืมไอ้เหี้ย
สวย
ให้กูออกไปไอ้ เฮ้ย
กูยิงหน้าต่างให้ไหม ถ้าจะขนาดนี้ Come on
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยแมนมันไม่เย็นเลยอืม อืม
แปลไง
แบดวอตคู
มึงแปลแปลไงไอ้ขัดใจกู
แบดวอตคู
แปลไงไอ้ขัดใจกู What the fuck
เป๋แล้วครับเป๋แล้ว เป๋แล้วครับเป๋แล้ว
เอาไป
เป๋แล้ว
เอาไป
อืม
เฮ้ยแทงมา
อ๋อ
ฮึบนี่แน่บายบอม
นมนมอยู่ข้างหลังนมอยู่ข้างหลังมาเอาก่อน
พี่ อ๋ออ๋อมา
ติดดิ
อ้าวติด
อ๋อ อืด
ยิงแม่งเลยรออะไรอ่ะเออ
เผาเลย
ไม่ช่วยเลยเพราะยังไงมันก็ไฟดับ
เรียบร้อย
โอ๊ย
อ่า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 ของมันวิ่งไปหาแล้วของมันวิ่งไปหาแล้ว เอาเป็นเอา
เข้าหัวกูเลย
โทษทีพี่ ผมเปิดผมเปิดโหมดกระสุนไซโค้ง
อุ้ย อ่ะจ็อกกี้ไม่ขี่หัวกูไอ้เหี้ย
มันจะขี่หัวผมเมื่อกี้
ยิงไม่แตก
เฮ้ยโรนิน
อืม
ไอ
อืม
พี่อ่านเอาโรเอาโรนินป่ะพี่
เอามา ของกู
มึงเอาไปไป
ชุบนี่มาละได้เวลา I am the storm that is a pro
Shut up
<laughs>
ต้องมีเก้าอี้ด้วยปะ
เก้าอี้พลาสติกอืมเออ
เก้าอี้งานบัตร โอเค โอเคญาติใครมาก็ไม่รู้เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ hunter ก่อนไหม ได้ยินเสียง เรียบร้อยครับไปต้องละ ไปเลย ไอ้เหี้ยศพ
ญาติใครมา
common กู bug
มึงไปนู่นไป
เฮียกูนี่แหละบั๊กขนาดแท้เลยเฮีย
อืม
คอมมอนไม่ให้ไป
เออ ไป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 
สัตว์ติด
อืม
No
เอ้ย
No
เอ้ยอืมอ่าอ่าอ่าอันนี้เอ้ยเออเชี่ย กูขอไอเออในที่สุดกูก็ได้คิว
มึงคุ้มกูหน่อยเดี๋ยวล้ม
อืมอืม
โอ้
อืม สนใจรับน้องม็อบไปเลี้ยงสักตัวไหม
อ้านัดขอโทษเลย
โอ้ย
นี่ก็ถือไปแบ่งใครเลย
อ่ะใครจะเอาอ่ะ บอลใช่ไหมไป
นี่ก็ถือไปแบ่งคนอื่นเลยดมเคอยู่คนเดียว
เอาปิดประตูทำเหี้ยเลยเนี่ย
ประตูมาปะอ่ะ เอาประตูไม่ได้ล็อกอ่ะ
มึงก็เข้ามาสิ โอ้ยยังปวดหัวไอ้สัส
พี่พี่พี่อ่านพี่รับ
อ่ะ
เออส่งมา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  เอา โอ้อยู่อีกมุมนี้มาอยู่อีกมุมอยู่อีกมุมมาอยู่อีกมุมมาอยู่อีกมุมคนละมุมเลยคนละมุม
อ่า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  เดินมา
พี่อ่านรับ เออ
โต้รับไอ้เหี้ย กดผิดกูกดปุ่ม E มันต้องคลิกซ้ายใช่ไหม
ออโต้รับ
เอา
เออ
เอออ่ะ เอออ่ะ อ้าวหยิบ
พอดีกว่า
เอาเนอะเออเอาสากกูคืนมาไอ้เหี้ยไป เห็นทุกคนเห็นอะไรขึ้นในแชทไหม
Show me your motivation.
Show me your motivation.
Time to die
<laughs>
โอ้โหแล้วหลังหลังผมเต็มเลยหลังผมเต็มเลย
อืม ไปคนละเครื่อง
ฝากคนที่ไว้ใจเลย
พร้อมกันเลย
ฝากคนที่ไว้ใจให้สุด
เดี๋ยวไปเครื่องนู้น
Oh, shit, I ain't feeling right.
มา
ผมพร้อมแล้ว
พร้อมละ
วันเดือนปี
Careful with these generators, are gonna attract hordes.
สวยงามไป นี่กันนี่กันนี่
วางไว้นี่นะ
ข้อนี้แบบ
โดบโดบโดบ
Something ain't working right.
ระวังระวังหูซ้าย
โอ้ย
อู้ถังถังถัง
โอ้จ้าโอ้จ้าจ้าอาจ้าจ้าจ้า
แก๊ส
Melee melee ใครมี melee ก็หยิบ melee มา
ใส่แมงนัม
ใครจะยิงใครจะยิง special ก็ถือปืนไว้
อุ้ย
หลังออโต้เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มีใครกัดกูเลย เออ
อุ้ย เดี๋ยว ลงมาจากไหนวะ
สวยงาม โดนทางแก๊สไปยิงซ้ำ
โอ้โห
ปาโมลทอฟไปได้เย้
เอาชิบหายแล้ว
เจอข้างหลัง
อืม อืม
มาเจออยู่กับพี่นัท
สามสองหนึ่ง ระวังตัวด้วยฉันได้กลิ่น Smoker
พี่นัทโล
ตอนนี้เอาแทงก่อนตอนนี้ แทงมาแล้ว
พี่นัทโลพี่นัทโล
เฮ้ยอืมอะไรอืม
พี่นัท
ไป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 เลยไปเลย
มานี่มานี่มานี่พี่มาตรงนี้พี่มากับผมพี่มากับผม
ไปเลย
เอาไป
จุ๊บจู้จู้พระจ้า bunny hop bunny hop
ล่วง
ว้าว
โอ้โหเก้าอี้เก้าอี้โต๊ะเก้าอี้
มันเลงกูแล้วมันเลงกูแล้ว
ไอ้เหี้ยสตั๊ก
เอาชิบหาย stuck
เควียง
<laughs> โดนโต๊ะทำ damage ด้วย
เควียงเก้าอี้เวอร์จิว แทงแทงเครื่องเควียงหินมาเก้าอี้เวอร์จิวพุ่งชนหน้าผม
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโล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 แล้ว
มีสองตัว
ฮะแทงเหรอ
มีสองตัว
ม็อบ
กู
ดับเบิลตัว
ม็อบเอาม็อบไป
กูอะเลือดโลแล้ว
มีสองตัว double ตัวแบบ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 
เออมีคนโดนมีคนโดน
อะไรอย่าโอ้โหใครปา
ปาผิดมุม
จบแล
โตเกียวฮอต้
ว
ไอ้เหี้ยไอ้ห่วงปอน
เว้ย เว้ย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 
มัวแต่ห่วงปอน
โตเกียวฮอต โตเกียวฮอต
ปุ่มบุ้มปะขนาดเลยเยอะเดี๋ยว
มัวแต่ห่วงไอ้ปอนมัน
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ยพี่ขอโทษ เออโอเคโอเคตาย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมัวแต่ห่วงไอ้ปอน Smoker ลากมันก็เผาเลย
โตเกียวฮอตเลยกู ไม่ถามสุขภาพกันเลย
ไอ้เหี้ยกูง้างเงี้ยปลาแท่งอย่างดีแม่งปลาใส่
ดี
Smoker
ดีนะเมื่อกี้นี่กูไม่ heat stroke ขึ้น ไม่งั้นได้หามกูไปที่อื่นแน่
เฮ้ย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 
โอเกอร์
พี่นัทไปเอานมเลย อุ้ยข่วยข่วยข่วยโอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดน
มันไม่ตายนะตัวอยู่ข้างบน ไปยืนตรงป้ายแล้วเคลียร์ให้หน่อย
อืม
เดี๋ยวยืนรอให้
อืม จ็อกกี้ด้วยนะไอ้เหี้ย
โอเค
เอ่อ
อุ้ยมาพร้อมแท้งเลยไอ้เหี้ย
ใครเลือดโล ใครเลือดโลถือไว้ด้วยนะ
เอาไปนก
จาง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 อืมจาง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 
น้องงอบน้องงอบน้องงอบ
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
ยโอ้ยโอ้ย
ดึงอย่างไวแล้วกูไปก่อนละกู คนเลือดโล
มามานี่มานี่มาเล่นกับกูนี่
ทำไมวะ
เปลี่ยนเหยื่อแล้วว่ะ แตก
เอาพี่นัทเอาเอาไป เอาไป ข้างหลัง
เติมกระสุนก่อน
สวย
ไป
ไปเติมหน่อย
ได้เวลาละ
ได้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 
เอาโนมากูโลแล้วนี่
เอาเอาให้เอาให้พี่เอาให้เอาให้พี่อ่านเลย เอา พี่อ่านนี่
เอา ชิบหายสะพาน ไปดูแลน้องโนมด้วย
พี่อ่าน พี่อ่านไม่ พี่
ฉันรักพวกนายทุกคน
พี่ชาย
ขอให้เพื่อนทุกคนปลอดภัย
กาย
เออ
จบตรงนี้เลยนะ
เรียบร้อยครับ In memory of Fubukimaru เอาละครับก็เป็นไงกันบ้างกับความฮาความกล้าของป่วงกับผมกับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Fubukimaru แล้วก็ช่องเราของเพื่อนของผมด้วยนะครับ ส่วนใครไม่ชอบก็ dislike ได้ไม่ว่ากันแต่อย่า report ก็พอ โอเค ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า Adios ครับผม บ๊ายบาย
ไว้เจอกันครับบาย
ไปแล้วครับบาย
さようなら。